คุณดูนะพี่สาวของอุ้ยแสงเทียนนี่เล่าให้ฟังแอบเล่าแอบเล่าอย่าไปบอกใครนะ พี่สาวของอุ้ยแสงเทียนนะคะมูน้ำหอมค่ะทุกคนมูน้ำหอมนะคะมูน้ำหอมอย่างเดียวเลยนะคะแล้วก็อธิษฐานกับน้ำหอมว่าขอให้มีเงินมีทรัพย์จากการค้าขายทุกคนคะเก็บกำไรได้ สี่แสนสี่หมื่น กรี๊ดจากการค้าขายนะคะ สี่แสนสี่หมื่น บาทแล้วคุณคิดดูนะคะครูก็เลยบอกไปว่าโอ๊ยถ้าเป็นแบบนี้นะได้ใช้กระเป๋าของแม่นางกวักรับประกันค่ะรับเงินล้านแน่นอนกรี๊ดนะคะเรามาติดตามกันดูว่าพี่ของอุ้ยแสงเทียนนะคะเขาจะได้รับเงินหลักล้านตามที่วาจาประกาศสิทธิ์ของอีแม่นะคะอีแม่ก็คืออีแม่ครูพรหรือครูพี่พรบอกจริงหรือเปล่านะคะเรามาติดตามตอนต่อไปกันนะคะว่าหลังจากได้กระเป๋าแล้วเนี่ยเขาจะดูดเงินหนึ่งล้านบาทได้เหมือนที่ครูบอกหรือเปล่า